บอกแล้วว่าของดีของแซ่บก็ต้องมีรอบสองเป็นแน่นอน มื้อนี้กลับมาซ้ำเจ๊ลีเนื้อจุ่มจ้ะ แต่มามื้อนี้เฮาก็สิมาซิมเมนูที่เฮาทันได้ลอง วันนี้สั่งเป็นเมนูลาบสุกจ้ะ เนื้อลาบมาแบบมันๆ ฉ่ำๆ เลย ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่พลาดมื้อนั้นก็คือย่างเสือ เพราะวันนั้นเรามาไม่ทัน มามื้อนี้ยังเหลือพอดีก็เลยต้องจัดเลย ส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านที่ต้องยืนพื้นไว้เลยนั่นก็คือเนื้อจุ่มนั่นเองจ้ะ วันนี้มากันสามสาวสั่งอาหารประมาณนี้ก่อน สั่งมาเยอะกลัวกินไม่หมดจ้ะ เพราะว่าแนวกินเพิ่นมีแต่จานใหญ่ๆ ให้หลายๆ มาถึงก็ทำการตักน้ำจิ้มบรรเลงกันเลย มื้อนี้ก็ถือโอกาสพาเจ้าสาวป้ายแดงมาชิมเนื้อ ว่าแล้วแนวกินครบแบบนี้ก็ต้องไปซ่วยกันเลยจ้า
มื้อนั้นมาบ่ได้ซิมลาบ มื้อนี้เฮาต้องซิม <laughs> ลาบสุกจ้ะ แต่ว่า อุ๊ย สังเกตมันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อติดมันจักหน่อยนะ ลาบแบบแซ่บเนาะ ซิมก่อนนะ อื้อหือ ครับผม ยอด ได้มาก โอ้โห มึงถาดผักนะ ป๊าด แซ่บ อื้อหือ มันคือจั่งเนื้อเสือเนาะ ข้ามกันเนาะ ได้แล้ว ย่างเสือ เมนูนี้ก็บ่ได้สั่งมื้อนั้น มามื้อนี้ต้องจัด จริง โอ้ ฟินแฮง ป๊าด สุดๆ สุดยอด จุ่มจักหน่อย เพราะว่าเราไม่ใช่สายดิบเนาะ แต่ว่าก็จุ่มพอประมาณ เอาพอพยาธิตื่น
อันนี้คืออะไร ไปทอดคลิปกับเราเหรอ
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเอาซิมอันดิบจักหน่อย เพราะว่าเนื้อมันสดแฮง ต้องลองชิมเนาะ ปกติก็บ่กินกะซ่าง มื้อนี้ขอเนาะ อื้อหือ เนื้อบักอย่างพลอยเลยพี่น้อง ป๊าด หวานแฮง คุยลาบมาเนี่ย เบิ่งดู เอาคำนี่
ก้อยนี่ จุ่ม
แซ่บอีหลี รอบสองต้องสั่งเมนูที่ยังบ่ทันได้กิน สรุปแล้ว มารอบหน้าสิสั่งหยัง เพราะว่ามันแซ่บเบิดซุอย่าง
เดี๋ยวพวงนมมันบ่มี
อื้อหือ เอาคำยังไง
เอาไปตับเด้ เอาไปกินกับลาบเด้
อันนี้คือเด็ดแฮงนี่ อันนี้คืออยากแนะนำเลย ย่างเสือพี่น้องเอ้ย คันมาบ่ทันก็คือบ่ได้กินเด้อนี่เด้อ
อีหลีพี่ตั๊ก
ถ้ามาไม่ทันก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ
ตักพริกใส่เนี่ย เลิศ
อันนี้เพียผัด
เนื้อมันแบบใสๆ เลยเนาะ
จุจักคำก่อน
เนื้อมันเป็นแบบเคี้ยวๆ เคี้ยวๆ ไปกลืน สองสามคำกลืนจริงๆ
อืม
หวานเหรอ
นุ่มสุดๆ ละลายในปาก
บอกแล้วว่ามานี่บ่เสีย
หลังจากที่ซิมพอประมาณแล้ว ก็ได้เวลาทำการโซ้ยแบบจริงจังจ้า บัดทีนี้ ทั้งกินทั้งคุยทั้งเม้ามอยตามภาษาสาวๆ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากไปลองชิมตามรีวิว ก็ไปตามกันได้เลยจ้า เจ๊ลีเนื้อจุ่มบ้านสร้างประไทย ถ้าผู้ใดมาบ่ถูกก็เสิร์ชเลยจ้าใน Google Map รับรองสายเนื้อนี่ฟินบ่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญเลยคือราคาก็บ่แรง บอกง่ายๆ เลยว่าเนื้อดีเกินราคาแน่นอน วันนี้มาไม่ได้สั่งเนื้อแดดเดียว ก็เลยสั่งกลับบ้านนำจ้า หิ้วกลับบ้านผู้ละถุงสองถุง ว่าแล้วก็ขอไปทำการโซ้ยต่อ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า